สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดก็ จะเป็นสามตัวบน รอบก่อนนั้นเป็นสามตัวบนตรงๆนะครับ คำนวณแล้วมาได้ตองศูนย์นะครับแอดเลยไม่ใช่นะครับแอดเลยคิดสูตรใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งสูตรนะครับเป็นชุด B เนาะนะครับ ก็สถิติห้ารอบนะครับสำหรับในชุดสามตัวบนตรงๆชุดนี้นะครับ ก็สถิติห้ารอบนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับเป็นสองตัวบนคู่เดียวเนาะนะครับจับคู่ให้เรานะครับขาดเพียงหลักร้อยนะครับมา สำหรับในคลิปนี้เอสพาทุกท่านมาดูสถิติกันก่อนนะครับเนาะในแต่ละรอบนะครับเป็นยังไง นะครับเป็นสถิติให้ เอฟ ซี พิจารณานะครับ ก่อนนะฮะนำข้อมูลไปใช้กัน นะครับไม่รู้ว่าถูกใจท่านหรือเปล่า นะก็ พิจารณานะครับ พิจารณาข้อมูลก่อนนะครับก่อนนำไปใช้ อ่ะนะครับก่อนอื่น ฝากคำเตือนนะครับฝากคำเตือน นะครับ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้นะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับแนวทาง นะครับเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทางช่องนะครับไม่สนับสนุนนะครับสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับโปรดใช้วิจารณญาณครับ ในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องเลขเด็ดแอดต่อ เรามาเริ่มกันนะครับที่ สูตรสามตัวบนนะครับ สูตรสามตัวบนนะครับชุดเดียวนะครับ อ่ะแบ่งเป็นสามสูตรปักหลักนะครับ สูตร A สูตร B สูตร C นะครับ สูตร A นะครับคำนวณได้สามสูตร B คำนวณได้ห้า สูตร C คำนวณได้หกนะครับจับรวมชุดได้สาม ห้า หก นะครับคู่เดียว ผลที่ได้ครับสาม ห้า สาม หนึ่ง อันนี้ สาม ห้า หกนะครับอันนี้มาเป็น นี่ งวดแรก นะครับงวดแรก มาดูรอบที่สองนะครับ สูตร A ได้หกสูตร B ได้สี่สูตร C ได้หกจับชุดได้หก สี่ หกนะครับผลที่ได้ครับหก สี่ หก สองตัวท้ายได้ห้าแปด นี่ก็จะมาเป็นในส่วนของ รอบที่ สอง นะครับรอบที่สอง มาดูรอบที่สาม คำนวณได้เก้า เจ็ด แปดนะครับนำมาจับคู่ได้เก้า เจ็ด แปดนะครับผลที่ได้เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ดนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นรอบที่สาม นะครับสามรอบ มาดูในรอบที่สี่นะครับรอบที่สี่ สูตร A นะครับคำนวณได้หกสูตร B คำนวณได้เก้าสูตร C คำนวณได้หกนะครับ จับรวมชุดได้หก เก้า หกนะครับผลนะครับที่ได้หก เก้า หก หก หนึ่ง นี่ก็ มาเป็นนะครับรอบที่สี่ นะครับ นะครับ รอบที่สี่ผ่านไปนะครับ มาดูนะครับในรอบที่ห้านะครับสูตร A คำนวณได้แปดสูตร C B คำนวณได้เก้าสูตร B คำนวณได้แปดนะครับ ผลนะครับเรามาจับคู่แปด เก้า แปดนะครับผลที่ได้แปด เก้า แปดและแปด เจ็ด อันนี้นะครับก็ มาเป็นนะครับรอบที่ ห้า นะครับเป็นรอบที่ห้า นะครับที่ คำนวณได้นะครับ อ่ะไปดูวิธีการคำนวณนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับสูตร A สูตร B สูตร C นะครับ สูตร A นะครับคำนวณได้แล้วนะครับได้สี่นะครับได้สี่ นะครับ เอฟ ซี เด้อ คำนวณแล้วได้สี่นะบวกห้าคงที่นะครับ สูตร B นะครับคำนวณแล้วได้หก นะครับคำนวณแล้วได้หก นะครับ สูตร C นะครับคำนวณแล้วนะครับได้สองอ่านะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของนะครับ วิธีการคำนวณนะครับวิธีคิดนะแคปหน้าจอก็นำไปคำนวณนะครับ ก็ไปในส่วนของหน้าแรกนะครับดังนั้นนะครับในรอบนี้ ที่เราได้ นะครับได้แก่ นะครับ สี่ หก สองนะครับ จับคู่ครับ สี่ หก สองครับอ่า นะครับอ่ะเราก็ รอผลนะครับรอผลนะ สิบหก นะครับขีดหนึ่งหนึ่งขีดหกแปด นะครับอ่ะมันก็จะได้ตามนี้นะครับ เอฟ ซี นะ นะครับได้ตามนี้พร้อมวิธีการคำนวณนะอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของสูตร สองตัวบนคู่เดียวกันนะสูตรนี้นะครับพร้อมวิธีการคำนวณนะครับให้ เอฟ ซี พิจารณากันอ่ะมาดูครับ คำนวณฮะสูตร A คำนวณได้ห้ากับหก นะครับจับคู่ได้ห้า หกนะผลได้สาม ห้า หก นี่ก็จะมาเป็น รอบแรกนะครับรอบแรกรอบที่หนึ่งเลยงวดที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ในรอบที่สองนะครับ คำนวณได้สี่กับหกจับคู่ได้สี่หกนะผลได้หกสี่หก ก็ มาที่คู่นี้สี่หก เป็นงวดที่สองนะครับ ผ่านมานะครับ สูตร A นะครับวันนี้ที่จบแปดนะจับคู่ชุดได้เจ็ดแปด ผลที่ได้ครับเก้าเจ็ดแปด อ่า อันนี้ก็จะเป็นรอบที่สามนะครับเป็นรอบที่สามที่ได้นะครับ เป็นรอบที่สาม ทีนี้มาดูในรอบที่สี่นะครับคำนวณได้เก้ากับหกนะจับคู่ชุดได้เก้าหกนะครับผลได้ หกเก้าหกครับนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ รอบที่สี่นะครับที่เราคำนวณได้นะครับ มาดูในรอบที่ห้านะครับสูตร A คำนวณได้เก้ากับแปดนะครับจับคู่เก้าแปดนะครับผลนะครับได้แปดเก้าแปด อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสถิตินะครับ ในรอบของ รอบนี้นะครับหกรอบด้วยกันนะครับอ่ะห้ารอบนะครับตัวที่ห้ารอบนะครับ วิธีการคำนวณนะล่าสุดก็นะครับคำนวณได้ศูนย์กับเจ็ดนะครับจับคู่ชุดได้ศูนย์เจ็ดนะ นะครับ ก็จับคู่นะได้ศูนย์เจ็ดนะครับตามนี้นะครับ เอฟ ซี นะ ก็ฝากพิจารณาไปเป็นแนวทางนะครับ เพื่อการเรียนรู้นะ ชอบค่อยนำใช้ขัดใจก็ไม่ผ่านครับ โชคดีครับ